โอ้ย เจ็บ งามใหญ่ไซร์โบ้ ครับผมก็สวัสดีนะครับ งามใหญ่ไซร์โบ้นะครับ หนามๆ พ้อฮังหนึ่งนะครับ กำลังเฮ็ดครบเตรียมอุปกรณ์นะครับ ก็สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ FC ลาว FC เขมร FC เวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซียนะครับ อินเดีย ศรีลังกา เนปาลนะครับ แล้วก็โคลอมเบีย มอลโดวานะครับ FC กลิ่นเกสร อันทุกคู่ทุกคนเด้อครับเด้อ ก็ยังว่าล่ะครับ หามดหาแมงไปตามเรื่องตามราวนะครับ ก็มาเตรียมอุปกรณ์นะครับ เตรียมเชือก เตรียมถุงไม้ถุงมือ มันมีหนามนะครับ แล้วก็สิขึ้นไปอันเบิ่งว่ามันสิได้น้ำได้ท่าบ่นะครับ สิขาวอากลาก สิพอได้แลกแกงบ่นะครับ เอาจังซี่เด้อครับเด้อ มักถืกอกถืกใจก็ฝากแน่นะครับ งานของพรานชลาหน้าตาดี กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นะครับ อยากเบิ่งคลิปต่อไปก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับเด้อ ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นจังใดนะครับ มันสมคำล่ำลือบ่ มันสิมีน้ำคือเขาบ่ มันจะอากลากบ่นะครับ เดี๋ยวเฮาไปชมกันเทิงต้นไม้ครับผม ผม งามใหญ่ไซร์โบ้นะครับ โอ้ บักซีเลเอฟเอฟเอฟนะครับ แต่ว่ากิ่งโหดๆ นิดนึงนะครับ โอ้ย กิ่งไปเนี่ย กิ่งน้อยๆ นะครับ ต้นสะเดา หนามก็ยังหลายเลย หนามมันเล็บเยียวเล็บแมวนะครับ ก็ลอยๆ เอาตอนช่วงอันพี่ๆ เขาประกาศปิดฤดูกาลนี่แหละนะครับ อ่ะ ครับ โอ้ แมงอีหยัง โอ้ หนามบักคักๆ นะครับ เฮ้ย งามใหญ่ไซร์โบ้นะครับ หนามพร้อม เอาเลย นี่ โอ้ ขบตกไป ฝากก่อน ฝากไว้ ดี ตกถึงพื้น เอ้ย ขบมันตกพี่น้องเอ้ย โอ้ย ผึ้งยังเข้า รุ่นน้ำแล้วอย่างนี้ เอ้า ดูแต่มันไล่ โอ้ น้ำจะเหลือไหม โอ้ย โคตรโคตรหนาม โอ้ งามหน่อยหนึ่งครับ รังหน่อยนึง โอ้ย โคตรหนามเลย โอ้ย โอ้ย หนาม มองไม่เห็น มองไม่เห็นเลยครับ จักอะไรอยู่ตรงไหน จริง โอ้ ยังลำบาก โอ้ย หนาม มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ อะไรล่ะนี่ ไม้หยังอีก บ่ได้ดีดอก ว้าย หนาม อู้ รั่วเลยไหมล่ะ เฮ้ย รั่วครับพี่น้องเอ้ย นี่ ถุงขึ้นมาซ้อนนะครับ เพราะว่าหนามๆ นี่ไม่ได้ดอก ถุงลงมือ โอ้ โอ้ หอมกบเลย น้ำก็ได้ เออ รั่วซ้ายรั่วขวาเลย แบบที่นี่ มีดลงไปก่อน เอามีด เอา ไม่ได้ใช้ดอก ปล่อยเชือกก่อน จักกะปลายอยู่ตรงไหน โอ้ เออ โอ้ ลำบากนะครับ หนาม หนามบักคักๆ นี่ หนามเล็บเหยี่ยวเล็บแมว โอ้ ดู ขยับเป็นติด ขยับเป็นโดน โอ้ รังมันจะขาดแล้วครับ โอ้ย ขยับไม่ได้เลย ต้องเอาครับ มันจะหลุด ไม่เอาไม่ได้ครับ ขยับแค่ไม่ได้นะครับ อ้อ โอ้ ครับ สุด โอ้ย ตอนแรกว่าจะตอนนะครับ โอ้ ฮะ โอ้ ครับ เดี๋ยวลงไปไฟแต่ง ลงไปแล้วยังแต่ง มันตอด อู้ ลำบากครับรังนี่ สุดๆ อู้ เจ็บ ปวดแม่นี่ โอ้ย ว้าย อู้ย กว่าจะได้ ลำบากนะครับ นึกว่าจะผึ้งใหม่ ผึ้งอยู่แต่นานแหละ โอ้ย โอ้ย ว้าย <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ย สุดๆ ครับ ผึ้งรังนี่ หนามอัศจรรย์หวั่นไหวเลยนะครับ หนามประเภทสุดๆ นะครับ แหวก อย่าไปแต่ง แหวกนะครับ ขนาดแหวกเอาได้นี่ ขบจักอยู่ไหน ร่วงไปแล้ว เอา ครับ ไปพี่น้อง ลงต้นไม้บัดทีนี้ครับผม ครับ หนามอีกแล้วครับ มีแต่หนามๆ นะครับ นี่ก็หนามๆ เต็มๆ เลยนะครับ ขอนก็แดงลูนะครับ น้ำก็เปาะๆ แปะๆ นะครับ พอได้อยู่นะครับ น้ำ แต่ว่ามันยังไงล่ะครับ อากลากไหมเนาะ ก็น่าลุ้นอยู่นะครับ ขึ้นไปเดินบนหนามเลย ลุ้นเอานะครับ ไป เอาทอยมาตีเหยียบแต่งหนามนะครับ เอามาตียืนแต่งหนาม <laughs> นะครับ ไม่สูงหรอก แต่ว่า โอ้โห หนามมหาศาลนะครับ ไม่รู้จะไปถึงรังหรือเปล่า นะครับ หนามทั้งนั้นนะครับ วันนี้มีแต่หนามๆ เนี่ยนะครับ อากลากเลยครับ นี่ครับ ยังไม่ได้แต่งหนามเลย แตกแล้วนะครับ ขาวๆ จั๊วเลย วิ่งไปจังใดเลยนะครับ หาหม่องไปอยู่ อู้ ที่สุดของหนามนะครับ ครับ อยู่ใต้หนามนี่ เดี๋ยว หาหม่องไปก่อนครับ ต้องแต่งหนามอีก หนามนี่ถุงมือเลยนะครับเด้อ อย่ามัวไปแต่งนะครับ แต่งนี่บ่ได้กินดอกนะครับ มันซ่า ถุงมือหนังหนาๆ โลดครับ ใส่เลย นี่ หมดแล้วครับ อู้ หมดเลย ขาวอยู่ครับ น้ำมีบ่ อู้ น้ำก็ไคอยู่นะครับ รังน้อยๆ แต่มีน้ำอยู่เด้นี่นะครับ น้ำเริ่มมี น้ำเริ่มมานะครับ โอ้ย ขัดเข้า เจ้าเอ๋ย ครับผม เดี๋ยวมันจะเล่นงานผมก่อน โอ้ย เจ็บ ตำ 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 แต่ว่าก็ไม่ถึงกับรังแรกนะครับ ความเป็นหนามเนี่ย รังแรกหนามกว่า ใส่ลูกข้างบน โอ้ย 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 โอ้ ลืมถุงว่ะ ทั่ว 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 โอ้ ฟาดที่นี่ เอาหยังฟาดน้ำเลย ถุงนี่แล้ว ฟาดลงใส่นี่เลย โอ้ ลืมถุงพี่น้องเลย ถุงที่เอาหยังฟาดน้ำบัดที่นี่ นี่แล้ว <laughs> เอาหยังใส่น้ำพี่น้องเอ้ย เพิ่งมาตอดเด้อ อ๋อ บัดที่นี่ โอ้ย ครับผมพี่น้อง โอ้ย นะครับ บ่ได้เอาถุงมาใส่น้ำนะครับ จักจังใดนะครับ ลืมนู่นลืมนี่ หนามมันหลายนะครับ ระเบิกระเวินนะครับ เอา นะครับ เป็นอันว่าอย่าลืมนะครับเด้อ ให้กำลังใจกันแน่นะครับ มักถืกอกถืกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังใจให้กัน กระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆ ที่ได้รับชมนะครับ งานของพรานชลาหน้าตาดีนะครับ พรานผึ้งพงษ์ทัศานประแดกกับช่องกลิ่นเกสรป่า มื้อนี้ก็ต้องสวัสดีนะครับ